ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มาที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับผมเวลาตอนนี้ก็คือ 18:30 น.นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่ง ให้ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่วัดสว่างธรรมบันดาลแล้วนะครับเดี๋ยวรอปู่อีกสักหน่อยนะครับ วันนี้ว่าจะได้แนวทางหรือว่าปริศนาธรรมยังไง เดี๋ยวเรามารับชมและรับฟัง จากช่องโอปอพารวยกันเลยนะครับ
กราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
กราบนมัสการครับปู่
ก็ขอเจริญพร โอปอพารวยเบิกทรัพย์ หน้าขี้ พอไหว ก็ดีที่ได้มา ทำบุญณวัดสว่างธรรมบันดาล บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร แล้วก็ เกี่ยวกับ โชคลาภวาสนาบารมีก็ดี สิ่งเหล่านี้ณสถานที่แห่งนี้ก็เป็นผลพลอยได้ ดวงมีวาสนามีก็ ขอให้ ญาติโยม ทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง มีความโชคดีมีความสมปรารถนา ในข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าวไปจงสำเร็จ มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายทำ อาตมาก็อนุญาต ให้ท่านทั้งหลาย ได้ถ่ายหน้าตาได้ถ่ายเต็มรถผู้เราอนุญาตอยู่ดอก ในส่วนนี้ก็ขอให้ญาติโยม ได้เข้าใจโดยทั่วถึงกัน ส่วนสำหรับ โชคลาภก็ดี หลายมื้อหลายเว้นหลายวันแล้วล่ะมีญาติโยมเพิ่นมาหา อันนี้คันบ่ใกล้ฮอดมื้ออีหลีก็ เป็นเรื่องอันนั้นอยู่สำหรับโชคลาภก็ได้ แต่ว่ามีญาติโยมเพิ่นมาหาก็เลยมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังเฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั่น ก็เลยไปเห็นของดี อันของดีนี่บ่แม่นความฝันดอก ของดีนี่เป็นความรู้สึก <laughs> เป็นหยัง ของดีนี่เป็นความรู้สึกซื่อๆดอก ก็ได้ เขียนให้ เดี๋ยวจั่งถ่าย ลงให้ญาติโยมเบิ่งอีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น มื้อนี้ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ
22ครับปู่
ก็เหลืออีกหลายมื้อหลายเว้นอยู่ ก่อนจะถึงโชคลาภใหญ่ก็เด้ สำหรับโชคลาภอยู่นี่ก็มีหลากหลาย คันในช่วงรับแขกแต่ว่าก็งดรับแขกตั้งแต่วันที่12เมษายนจนฮอดปัจจุบันนี้ก็บ่ทันได้รับแขก <coughs> บ่ทันได้ทำพิธีหยังทั้งสิ้น แต่ก็อนุญาตให้สื่อกลางสะพานบุญ ช่อง YouTube ได้ถ่ายทำได้ตามความปรารถนาของท่านทั้งหลาย อาตมาก็ขอให้กำลังใจญาติโยมเด้อมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภ สมความมุ่งมั่นปรารถนาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมี เก็บเล็กผสมน้อยไป
อืม
หาเทียดวงมีหาเทียบุญเฮามีก็สิมีโชคมีชัยดอกนอนหลับก็สิฝันดี นิมิตดีมีโชคมีชัยเทพเทวา อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีนำเฮาบ่แน่เด้เพิ่นว่าขอโชคขอลาภให้ขอนำเทพเทวาเพิ่นว่า ขอศีลขอธรรมให้ขอนำพระนำเจ้าว่าซั่นส่วนมากผู้เพิ่นไปขอโชคลาภปู่ศรีสุโธแหน่ ย่าศรีปทุมมาแหน่ปู่ย่าธาตุเสด็จแหน่เฮาแค่ระลึกถึง ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ทาง เพิ่นก็บ่ทันได้เปิดเนาะ ระลึกถึงก่อนหลับก่อนนอนขอโชคขอลาภหาเที่ยฝันดีแล้วก็เบิ่ง ในมื้อนี้วันนี้ก็ให้เป็นแนวทาง
ครับ
ให้เป็นแนวทาง เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกเทื่อนึงเด้อจังใดก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคน มีความสุขความเจริญ ทางแอดมินก็ดีทาง FC ก็ดีหลายท่านหลายคนมีความสุขความเจริญอายุวัณโณสุขังพลังเด้อเอา
สาธุ
สาธ
ุ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงตัวเลขรัฐบาลนะครับผม ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ปู่ท่านนึกอยากเขียนนะครับ ปู่ก็เขียนแบบยังไง เป็นนิมิตนะครับ เป็นนิมิตว่าท่านอยากเขียนท่านก็เขียนมานะครับ 528 นะครับผม ก็เลยมันก็แปลกว่าทำไมท่านนึกอยากเขียน ท่านก็บอกท่านก็มั่นใจนะครับ 528 นะครับผมขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ คลิปต่อไปเราจะไปทำต่อกันที่ไหน เดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังจากช่องโอปอพารวยกันนะครับ